อันนี้ขายดีมากถุงละ 30บีฟู้ด
โอ้โหอะไรครับเนี่ยถุงเบลอเลย อยู่นะ
ได้อย.แล้ว
เรียบร้อย
หายไปเพราะไปทำอย.อยู่
ครับผมนี่ไง
20 บาทเหมือนเดิมนี่แหละที่โรงงานเราใช้ทำไม่เป็นก็ต้องมาซื้อพี่ญา
อ่า อ๋อครับผมนี่
นะ
อืม ก็เนี่ยกะจะมาซื้อ
นั่นเห็นไหม
อ๋ออากาศจะมาซื้อใช่ไหม
กะจะมาซื้อ
กะจะมาซื้อ
อันนี้10 บาทก็มีนะ15ว่าถูกแล้วเจอ10 บาท
โอเค
น้ำพริกต้มยำกุ้งคือรสต้มยำน้ำพริกกะปิผัด
โอ้ยังไม่เคยทานเลย
ขายโคตรดีขายโคตรดีนี่นี่นี่ นี่นี่ น้ำพริกหมูฝอยกรอบอันนี้น้ำพริกนรกหมูแผ่นกรอบนี่แหละที่ลูกค้าชิมเมื่อกี้เห็นไหม
อ่า ครับ
พอลูกค้าชิมลูกค้าจะหยิบทันทีเลย
อันนี้ไหมอันนี้ไหม อันนี้ไหม
ใช่อันนี้แหละ
โอ้สี
นี่ก็ตัวใหม่ตาแดงกุ้งแห้ง
นี่ก็ใหม่เหมือนกัน โอ้ตาแดงกุ้งแห้ง
ตาแดงแบบแห้งไง
ตาแบบแห้ง
นรกปลาร้าแบบแห้ง
นี่
น้ำพริกหมึกกระตอยผัดอันนี้แบบผัด ปลาซิวแก้ว
อาทิตย์
คือน้ำพริกเรามันถึง ทุกเพศทุกวัยไงมันก็เลยอยู่ได้นานไง
ครับ
แล้วน้ำพริกพี่ญาเนี่ยมันมี77อย่างอ่ะ
ยอดเลย 77อย่างนะฮะ
77อย่างนี่เท่ากับ77จังหวัดแล้วอ่ะ <laughs> ไปอัปเดตร้านพี่ญากันตอนนี้อัปเดตร้านใหม่
อ่า เปลี่ยนร้านใหม่แล้ว
ก็คือเมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้ถ่ายในโรงงานเลย
อ่าใช่ครับ
เราจะถ่ายกันแต่ในตลาดตอนนี้ปลากระป๋องนะเหมือนเดิมราคาเดิมแต่เปลี่ยนยี่ห้อ
ครับผม15 บาท
15 บาท
อืม
แต่ถ้าซื้อยกแพ็ค130 บาทเหมือนเดิม
ครับผม
มีถ้วยไหมถ้วยเอาถ้วยมาเทดูดิ เอาถ้วยมาหน่อยถ้วยถ้วยถ้วย สวยไหม
นี่เลยนะฮะ15 บาทได้ปลาซาดีน สี่ห้าตัวสี่ห้าตัวเลยนะครับ
4 ตัว บางกระป๋องก็5บางกระป๋องก็4นะ
สี่ตัวนะครับสี่ตัวนี่
ถ้าซื้อยกแพ็ค130 บาท
ครับผม
หมูฝอยกรอบมีแล้วนะ
อ่า
อันนี้หมูฝอยกรอบ
หมูฝอยมีแล้วนะฮะครับผม
มีแล้ว นี่อันนี้ขายดีมาก หอยลายห่อละ 25นี่อร่อยมาก
อืมนี่ไง หอยลาย
อุ้ยเยอะอ่ะ25 บาทอ่ะ
โอ้โหเอาลองกินดูครับลูกค้า
อร่อยเยอะมาก
นี่นี่ครับ
เทเขาชิมไปแล้วนะ
<laughs> ลูกค้าบอกอร่อย
เอาลูกค้ามาชิมอร่อย25 บาทไม่มีที่ไหนหรอก
นี่ไง
มีแต่ที่โรงงานเราเนี่ยแหละ25 บาท
ครับ
ที่อื่นเท่าไหร่เป็นร้อย
โอ้โหเค็มมากเลยเอ็ม
อร่อยเอา25 บาท อันนี้ที่ลูกค้าติดนะเอาหมดแล้วเอาไปหมดไปลูกค้าติดอันนี้20 บาทเนี่ยลูกค้าติดมาก อันนี้ห่อละ20
อันนี้เป็น
อันนี้
ปลาซิวทอดกรอบ3 รส
ครับ
อันนี้60
ดูเด็กลูกค้าซื้อกัน แบบว่าซื้อกันเป็นยกรถเข็นน่ะนี่
อืม
เอาป้านั่งป้ายังไม่ได้
นี่ นี่มาชิมมันเนี้ย20 บาทโคตรอร่อย
เอาไปถ่ายพี่โมดูอร่อยได้เอาไปถ่าย
อร่อยจริงลูกค้าติดอันเนี้ย
อ้าวพี่เอา35
ไง ยก
ปลากรอบ
ไปเนี่ย
แล้วถ่ายป้าดิป้ายังไม่
ปลากรอบ
อันเนี้ยลูกค้าติด
ได้เลย
อันนี้35อร่อยปะล่ะ
กินดูดิ
อันนี้35
อร่อย
นะอร่อยไหม
เปลี่ยนปะ
เปลี่ยนดิอันนี้อร่อย
อันเนี้ย
พี่ยายิ้มหน่อย
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้20เอง
ยก
ลูกค้าจะมายกลังนะเนี้ย
อันนี้อร่อย อันนี้ของเรา
นี่อร่อยลูกค้าจะมายกลังนี่เห็นไหม
เอาเลยพี่ครับ
อร่อย แล้ว20 บาท
อันนี้กินไปสองยี่ห้อแล้วนะ
มันไม่มีที่ไหน20 บาท
ครับผม
โอ้ยทำไมอ้วนยังวะ
ครับ
อร่อย โอ้20 บาทเยอะมาก
ครับ
เทไงก็ไม่หมดอันเนี้ยมาใหม่สดจากโรงงานนะ
เต็มเลย โอ้
ทั้งเทลเนี้ยเลย
ขนมขาไก่
นี่ อันเนี้ยขายดีมากถุงละ 30บีฟู้ด
โอ้โหอะไรครับเนี่ยถุงเบลอเลย
ขนมปังไส้สับปะรดอันเนี้ยขายดีมาก
ครับ
ขายดีมากโซนเนี้ย นี่ เค้กไข่ตายายได้อย.
อันนี้ อันนี้ยังอยู่นะยังอยู่นะ
ได้อย.แล้ว หายไปเพราะไปทำอย.อยู่
เลยมา ครับผมนี่ไง
20 บาทเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะมีอย.มีอะไรใหม่ๆนะก็20 บาทเหมือนเดิม
ครับ
โทษครับอันนี้อยู่ได้หลายวันไหมอะ
อันนี้อยู่ได้วันหมด มีวันผลิต
มีวันผลิตด้วยนะนี่
ไม่ต้องเข้าตู้เย็นใช่ไหม
วัน ไม่ต้อง มันจะมีวันผลิต
อันนี้เค้ก
พอเราผลิตเสร็จ
12ครับ
มันอยู่ได้3 เดือน
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ธันวามาใส่กัน
20เหมือนเดิมมีอย.
20เหมือนเดิม100 บาทนะ
มีอย.เรียบร้อย
นี่มีอย.แล้วนะฮะ
นี่อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนี่มีอย.แล้ว
ครับ
ทุกอย่างต้องมีอย.ในโรงงานพี่ยาเนี่ย
อันนี้เป็นกล้วยนะฮะกล้วยนะ
กล้วยเนี่ยขายดี35 บาท
กล้วยจากธรรมชาติ
กล้วย 100% ไม่ใส่น้ำตาล
ครับ
อร่อยแบบไม่ต้องปอกเปลือก แอลมอนด์120ปลาทูนี้ขายโคตรดี
นี่
ขายดีมากอันเนี้ย
ปลาทู20
กุนเชียงปลา
กุนเชียงนะฮะ
65 บาทขายดีสุดๆอันเนี้ย
นี่นะ
ขายดีสุดๆตัวเนี้ย อันนี้ไก่ อันนี้หมูอันนี้หมู หมูนี่ตอนนี้คือเจ้าเนี้ยผลิตไม่ทันต้องสั่งเจ้าอื่นมาตุนเพิ่มเลย มีน้ำมันหงน้ำมันหอย แล้วก็ลำไย
ลำไยนี่ ก็คือ
เหมือนเดิม
ไม่มีขายที่อื่น
มี
ยกเว้นที่นี่อย่างเดียว
ต้องมาที่โรงงานหรือรอพี่ยาไลฟ์สดเท่านั้น
ครับผม
อย่าไปเชื่อมิจฉาชีพระวังให้ดีนะ
เพราะว่ามีสายชีพมันยิงแอดด้วยตอนนี้
พี่ยาไม่เคยทักหาใครก่อน
ครับ
เนาะ ระวังให้ดีมิจฉาชีพมันเยอะ มีหมด มีเม็ดฟักทองเมล็ดเจียเมล็ดเจียเราก็มีนะ ลดความอ้วนได้
มันคืออะไรฮะ
เมล็ดเจียคล้ายๆคือมันมีประโยชน์เยอะแยะมากมายทุกอันเนี้ยไป search ดูใน Google
อ๋อครับผม
คือถามว่าในออนไลน์เขาขายกันเท่าไหร่เป็นร้อย
เหมือนงาเนาะ
ไม่ใช่เวลาไปแช่น้ำแล้วมันพองเหมือนแมงลักอ่ะ
ไม่ใช่ อ๋อครับผม
แล้ว กินอะไรมีประโยชน์เยอะ
ล้างลำไส้เนาะ
คนไหนอยากถ่ายดีก็กินเนี่ย
ครับผม ใช่
นี่ลูกชิ้นมี
นี่ไง
เดี๋ยว
ต้องเข้ามาอยู่ข้างในเขาไม่รู้ไง
อ๋อมันอยู่ข้างใน
พี่ยาคนลุม
1 กิโล
อันนี้100
100 บาท
อันนี้ก็ดีอันนี้ดีแล้วก็ นี่
นี่ไง
เมื่อก่อนมาอยู่ข้างนอกใช่ไหมเขามาโปรโมชั่นโลละ 50แต่พออยู่ในโรงงานมันต้องขึ้น55เพราะอะไร
อ่าใช่ใช่ อ่า ครับ ครับ
เพราะพี่ยาต้องเสียภาษี มันก็เลยต้อง เพิ่มราคาขึ้นมา5 บาท
เพิ่มมาขึ้นมา
นี่ อันนี้ขวดละ 30นี่แหละที่โรงงานเราใครทำไม่เป็นก็ต้องมาซื้อพี่ยา
จิ้มก็มี 30 บาท อ่า อ๋อครับผมนี่ไง
นะ
น้ำจิ้ม
แช่เย็นมีอย.เรียบร้อย
มีอย.ด้วยนะ
นี่พี่ยาขออย.ได้แล้ว
ครับนี่ไงน้ำจิ้มมันมีอย.เลยนะ
ใช่ ต้องมีนะ
ยอดครับผม
ไม่มีไม่ได้
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งขายดีสุดๆไปเลย
ครับผม
ที่เขาไปทำน้ำผึ้งมะนาวหน้าโรงงานเห็นป่ะ
อ่าครับผม75 บาท
75 บาทเอาไปทำน้ำผึ้งมะนาวขายดีมาก
ปลาหวาน
ปลาหวานงาปลาหวานไม่งาปลาช่อน
ปลาช่อนทะเลก็มี
หมึกกระตอยนี่ขายดีสุดๆไปเลยร้านเนี้ยเนาะ
ครับ
อันนี้มาจากมหาชัยน้ำปลานี่ขายดีมาก
ครับ
ใคร
อร่อยนะครับน้ำปลานี้
ถ้าใครชิมแล้วต้องซื้อทุกคนเพราะมันอร่อยมากน้ำปลาเอามา
ครับ
ขอถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวชิม
ชิมก่อน
ชิมก่อน
ชิมน้ำปลาก่อน
ถือ ลูกก็สั่งมาบอกให้ถ่ายรูปมากับพี่ยาให้ได้มา
ชิมน้ำปลาก่อน
ชิมน้ำปลา
ชิมให้หน่อยครับอร่อยหรือเปล่า
อืม ก็เนี่ยกะจะมาซื้อ
นั่นเห็นไหม
อ๋อกาจะมาซื้อใช่ไหม
กะมาซื้อ
ครับผม
แฟนคลับ
แฟนคลับ
แฟนคลับตัวยงแฟนคลับตัวยงแหมแฟนคลับตัวยง
<laughs>
พวกแพ็คไม่ทันนะ
นี่ไง ขายดีมาก
<laughs> พวกแพ็คไม่ทัน
ไป
ลูกถ่ายรูปให้แม่หน่อย มันไม่ถ่าย
มีเหมือนเดิม
อันนี้ อันนี้กี่บาทนะครับ
15 บาท
15 บาทน้ำพริก
มี ขายดี มีหลายตัวแต่เนี้ยคือผลิตไม่ทันนะเนี้ย
ครับ
น้ำพริกกระปุก10 บาท
10 บาท
อันนี้10 บาทก็มีนะ15ว่าถูกแล้วเจอ10 บาทเอามาคนก็ยังแน่นเหมือนเดิม
วันนี้คนเยอะมากน้องยา
คนเยอะมากวันนี้ ไปดูน้ำพริกตัวใหม่เนาะ ตัวเก่าๆที่เราเคยถ่ายแล้วเราไม่ต้องดู
ตัวเก่าขายดีอยู่แล้วครับผม
ขายดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึง พี่ยาน่ะทำใหม่ๆมาตลอดเลย อัน
อันนี้อะไรครับ
นี้ปลาร้าผัด
ปลาร้า
แบบทางอีสานนะเนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็ขายดี
ปลาร้าผัด
อันนี้ปลาร้าดิบ
อ่า
อันนี้เขาเรียกปลาร้าบองอ่ะพูดง่ายๆปลาร้าบองไม่ผัด
น้ำพริกปลาร้าบอง
แต่อันนี้แซ่บมาก
ครับ
อันนี้กลิ่นมันจะไปออกไปทางอีสานน่ะนะอันนี้ปลาข้าวสารที่เป็นตัวใหม่นะพี่ทุก
ครับ
ที่ปกติแล้วมันจะเก็บได้แค่ ตอนนั้นที่เราผัดใช่ไหม
อ่า
เก็บได้แค่ประมาณ3 เดือนแต่ตอนนี้เก็บได้1 ปี
น้ำพริกปลาข้าวสาร
ใช่เก็บได้1 ปี แล้วกรอบนานพี่ทุกดู กรอบนาน มันเก็บได้ปีหนึ่งอันเนี้ยคือเราปรับสูตร
อันนี้กุ้งเสียบเหรอคะ
ไม่ใช่ปลาข้าวสาร
ปลาข้าวสาร
น้ำพริกปลาข้าวสาร
นี่ตัวนี้นะ อันนี้ตัวใหม่นะ
เอาปลาย่างด้วย
ปลาย่าง
ใหม่อะคะ
นี่ตัวนี้แหละที่ลูกค้าชิมเมื่อกี้เห็นไหม
ครับ
พอลูกค้าชิมลูกค้าจะหยิบทันทีเลย
อันนี้ไหมอันนี้ไหม อันนี้ไหม
ใช่อันนี้แหละ
โอ้สีเขียว
อันนี้แหละ นี่ อันนี้ต้มยำกุ้งก็คือตัวใหม่
อ๋อของ
น้ำพริกต้มยำกุ้งคือรสต้มยำนะ
ครับ
แล้วเก็บได้นานอันเนี้ยเก็บได้6 เดือน
เป็นน้ำพริกแห้งนะ
น้ำพริกแห้ง
ครับ
คือเราจะมีตัวใหม่มาเรื่อยๆ อันนี้4 ตัวแล้วนะตัวใหม่นะ
ครับ
ไม่พี่ยาดูสักอันหนึ่งอันนี้ขายโคตรดีเยอะมาก
อันนี้คืออะไรครับ
น้ำพริกกะปิผัด
โอ้ยังไม่เคยทานเลย
ขายโคตรดีขายโคตรดี
ครับ
แล้วได้เยอะมากดูดิ
เต็มเลยนะ
นี่
ไม่ดีจะซื้อไปฝากพรรคพวก
นี่
นี่ไง
กะปิผัดดม
อืม
สุดยอดเลย
น้ำพริกกะปิผัดมากเลย
คลุกข้าวนี้
ครับ
ทำเป็นข้าวคลุกกะปิได้เลย
ใช่ครับ
ข้าวคลุกกะปิแบบเอาน้ำพริกพี่ยาไปแล้วไปคลุกกับข้าวก็คือเป็นข้าวคลุกกะปิ
ใช่
แล้ววางด้วยอะไรไหม ชะอมทอด ปลาทูทอด ข้าวโพดยอดข้าวโพดอะไรพวกนี้มาวางเรียงขายได้เลย
ครับผม
เป็นหนึ่งอาชีพง่ายๆ นี่นี่นี่ นี่นี่ น้ำพริกหมูฝอยกรอบอันนี้เปิดเลยให้ลูกค้าชิมเลย
อืม หมูกรอบ
นี่มาลูกค้ามาชิม หมูฝอยกรอบ
ขอบคุณครับ
กินเลย มาชิมอันนี้น้ำพริกตัวใหม่
เจ๊ผมไม่อยากได้อื่นอยากได้สร้อยคำเดียว
เป็นไง หอมเป็นไง นี่นี่นี่ นี่ลูกค้าเปิดดมลูกค้ามาตามหาเลยกะปิผัด
อ่าครับ นี่ไง
กะปิผัด
เอาลองอันนี้
อ๋อ
แล้วก็หมูกะปิ
นี่อะไร
หมูฝอยกรอบ
อะไรนะ
หมูฝอยกรอบ
ไหนอยู่ไหน
พอ
อันไหนครับ
นี่พอลูกค้าชิมแล้วลูกค้าบอกว่าไหนอยู่ไหน
ครับ ตามหาเลยทีนี้
เนี่ย
หาไม่เจอยิกเรา
เนี่ยหมูฝอยกรอบ
ไม่อันนี้มันหมูกะปิใช่ไหม
ไม่เอาด้วยค่ะ
หมูฝอยกรอบ
กะปิผัดลูกค้าก็ชอบ
ครับ
กะปิผัดลูกใส่ไปยัง
อยู่ไหนครับ
เป็นไง
อร่อย
กะปิผัดอ่ะ
อร่อย
เออ
มาลอง
นี่ครับกะปิ
อันนี้หมูฝอยกรอบ
หนูเพิ่งมาครั้งแรกมาจากระยองอะเนี่ย
อ๋อมาครั้งแรกเลย
อันนี้เป็นตัวใหม่ตัวที่5บอกว่ากะปิผัดมาอีกหมดแล้วเร็วๆเก็บได้เป็นปี
เก็บได้เป็นปีเลย
ไม่ใส่สารกันบูด
ครับผม
พี่ยาจะไม่หยุดคิด35 บาทถูกจะตายเนาะ
ครับ 35
ถูก
ไปนั่งทำคนเดียวลำบาก
เป็นไง
ชิมยัง
เอาชิม
ไม่เคยทานกะปิเลย
ไม่ต่างกันบูด
อร่อย ไม่ใส่สารกันบูด กรอบเก็บได้เป็นปี แต่พี่ยายิงแค่6 เดือน
อืม
นี่พี่ยายิงแค่6 เดือน คือพี่ยารู้ว่าทุกคนเอาไปขายมันขายไวมากไม่ต้องยิงนานหรอก
มันต้องถึง1 ปีแล้วครับ
อันนี้น้ำพริกนรกหมูแผ่นกรอบ
อ่า
มีหมูแผ่นนี้
ที่ดังเอาเปิดอีกเอาไปนี้ให้เลย
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอกลูกน้องพี่ยาด้วยพี่ยาให้อันเนี้ย บอกมันแคชเชียร์ นี่
นี่มัน
หมูแผ่นกรอบมาชิม
นี่เขารวยมาจากเอิร์ธสดชื่นนะ
หมูแผ่นกรอบ
ใช่ไหม
กินเลย เป็นไง
เป็นไงฮะ
อร่อย
อร่อย
ไม่เคยจัด
ไม่เผ็ดจัด
นี่กินเลย
กำลังพอดี
มันจะมีรสหวานของหมูแผ่นหน่อยๆ
ครับ
เวลาเคี้ยวโดนหมูแผ่นมันก็จะหวานนิดๆเด็กกินได้
เด็กก็กินได้นะ
แต่กินได้เนาะ
มาเห็นไหม
ครับ เอาเลย
พอเขากินแล้วเขาอร่อยเขากินเขาซื้อเลย
โอเค
นี่เป็นไง
อร่อยอร่อยจริงจริง
เป็นไง
คุณลองชิมเนี่ย
เป็นไง
นี่คุณลองชิมเลย
อร่อยมา
คุณนายลองชิมด้วยคุณนายลองชิมด้วย
พี่ยาบอกว่าชิมแล้วต้องซื้อทุกคนน่ะ
คุณนายลองชิมด้วย ลองชิมเลย ชิมเลยชิมเลย
ดูเพจพี่ยาทุกวันเลยอยู่บ้าน
เอ๊ะไม่เผ็ดไม่เผ็ดเด็กกินได้
ไม่เผ็ด
เด็กกินได้เด็กกินได้
อร่อย
อร่อยยิ่ง
แต่มันหวานกรอบไง
น้ำพริกหมูแผ่น ครับผม
น้ำพริกหมูแผ่นนรกหมูแผ่นเขาเรียก
หมูแผ่น
เป็นไง
อืม
สุดยอด
อยู่ยอดยอด
อร่อย นี่ก็ตัวใหม่ตาแดงกุ้งแห้ง
นี่ก็ใหม่เหมือนกัน โอ้ตาแดงกุ้งแห้ง
ตาแดงแบบแห้งไง
ตาแบบแห้ง
เนี่ย มันจะมีแบบเปียกใช่ไหมเมื่อก่อนอ่ะ
ครับ
อันนี้แบบแห้ง อันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้เพราะว่ามันเป็นรสชาติเดิมๆนรกปลาร้าแบบแห้ง
นี่ อ๋อจากที่เคยเปียก
ใช่
ก็มาเป็นแห้ง
ก็มาเป็นแห้งปลาร้าผัดก็คือ แปลมาเป็นแห้งบางคนไม่ชอบเปียกชอบแห้งก็เป็นตัวที่8ตัวนี้นะนรกปลาร้า อันนี้
กินหมึกกระต่อย
น้ำพริกหมึกกระตอยผัดอันนี้แบบผัด
แบบผัดเลย
เปิดมานี่หอมปลาหมึกเลย
นี่ไง
หอมสุดยอด ทุกลม
ไม่ลองดมเลยที่
อืม หอม
น่ากินเนาะปลาหมึกทั้งเพแปลว่าปลาหมึกทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่เพิ่งถึงทำเพลนะ นู่นครับ
ลำไยอยู่โซนนู้น
โซนนู้น
ทุกอย่างอร่อยหมด
ครับ
พี่ยาแนะนำเลยทุกอย่างอร่อยหมด ปลาซิวแก้ว
เอาเชียแก้วอีก
อันนี้ก็ตัวใหม่นะ เปิดอีกดีกว่า เปิดเถอะ นี่
นี่เลย
ปลาเป็นตัวปลาซิวแก้วชิมแล้วพูด
ครับ
ขอชิมหน่อย
ชิมแล้วพูด
เคยเห็นแต่ใน TikTok มันเป็นตัวจริงวันนี้
ชิมแล้วพูด ปลามาเป็นตัวรัก กินเข้าไปเลยลูก ให้วัยรุ่นกินวัยรุ่นชอบอันเนี้ย น้ำพริกพี่ยานี่ไม่ได้กินได้แต่คนเฒ่าคนแก่นะเด็ก เด็กจนถึงวัยรุ่น
ครับ
คือน้ำพริกเรามันถึง ทุกเพศทุกวัยไงมันก็เลยอยู่ได้นานไง
ครับ
แล้วน้ำพริกพี่ยาเนี่ยมันมี77อย่างอ่ะ
ยอดเลย 77อย่างนะครับ
77อย่างนี่เท่ากับ77จังหวัดแล้วอ่ะ <laughs> มาเป็นตัวตัว
อุ้ยทำไมอ่ะทำไม
กินเลย
ชิมทุกอย่างนะครับวันนี้
ลงทุนขนาดนี้เยอะนะ
พี่ยาชอบอะไรที่มันแบบเห็นเป็นเนื้อเป็นหนังอ่ะ
เป็นไงฮะตัวนี้
ก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะ
ไม่มีกลิ่นกรอบ
ครับ
กรอบอร่อยนะ
เอาไปให้อีกเอาไป
โอ้โหสามกระปุกแล้วนะเนี่ย
นรกปลาหมึกยังไม่เคยเห็นใช่ไหม
ยังไม่เคยเห็น
โอ้ยตัวที่11แล้วเนี่ย
ครับ
นี่เปิดมาดมพี่ตุ๊กดม เป็นไง
โอ้โหหอม
หอม
กับข้าวสวยร้อนๆ
กุ้งเสียบหาอยู่เนี่ย
เหรอหาอยู่เหรอ
ชิมปลาหมึกก่อน
ชิมปลาหมึกก่อนก็ได้เอา
ปลาหมึกนรกปลาหมึก
อืม
เป็นไง
อร่อยอยู่พี่
อร่อยปลาหมึก
ไม่หวานมาก ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อร่อยครับอร่อย
ใช้ได้ อร่อย
ไม่หวาน
ไม่หวานไม่หวานจนเกินไปครับกำลังดี
คือน้ำพริกเราเนี่ยมันกินได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆเลยนะ
ไม่เผ็ดมากครับกลาง
ใช่
ไม่เผ็ดมากปานกลาง
ๆใช่ครับ
เอาอันนี้พี่ยาให้เลย
เอาไหม
เอาไปให้ลูกน้องดูว่า
อ่า
พี่ยาแกะและพี่ยาให้ไป
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลยต้องกินเองเลยนะ พี่ญาอยากให้พี่ตุ๊กชิมเองเลยเนี่ยเอา ไม่ต้องให้พี่ญาบอก
อืม ยอดเลย
เป็นไง
อร่อย
กรอบ
กรอบ
ทุกเอาไปเลย ทุกเอาไปกินเลยเนี่ย คลุกข้าวโคตรอร่อยเลยนะ เวลาไม่มีอะไรเนี่ยเอาเนี่ยไปคลุกข้าวโคตรอร่อยมันกรอบ
อืม อร่อย บางทีนะครับผู้ชม
มีอีกหลายตัว
มีเด่นได้เลยเนี่ย
มีหลายตัวถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างมันมี77ชนิดนะน้ำพริกร้านพี่ญาน่ะ
ครับ
คือพี่ญาไม่ได้ค่อยได้อัปเดตไง เนาะเดี๋ยววันหลังเรามาเรียงเลย77อย่างว่ามีอะไรบ้าง คนไหนอยากได้ก็ต้องมาโรงงานตัวพี่ญาเองเนี่ยเหมือน เพจปลอมมันดูดคลิปพี่ญาไป
อ่าครับครับ
พี่ญาไม่ได้ขายนะ
อ่า
แล้วเวลาพี่ญาไลฟ์สดเนี่ยเดือนหนึ่งจะได้ไลฟ์สักครั้งหนึ่ง ดูเวลาไลฟ์สดกับมาซื้อที่โรงงานเท่านั้นระวังเพจปลอมให้เยอะมากๆเพจอื่นนี่ก็คือต้องดูให้ดีตัวแทนเราอะ
แล้วเพจอื่นที่ว่าซื้อไปนะ ว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ดูให้ดีนะ
อืมครับผม
ว่าเขามาถ่ายรูปกับพี่ญาไหมอะไรไหม
ครับ
หรือมาทำคลิปกับพี่ญาไหม แต่ถ้าคนติดตามพี่ญาอยู่ก็จะรู้ว่าอันไหนเพจจริงอันไหนเพจปลอม
ครับโอเคครับ
เนาะ ดูเดลุมกันน่ะ
อืมใช่
มืดตึบ
มารุมน้ำพริกกันนะตอนนี้
ดูดิ น้ำพริกก็วันอังคารถึงวันอาทิตย์
ครับ
8 โมงถึง5 โมงเย็นไม่ขายในออนไลน์ตอนนี้เหมือนตัวแทนเอาไปขายกันหมดแล้ว
ครับ
ระวังมิจฉาชีพ
อ่าลองใช้ชีพไปด้วยนะ
เนาะ